สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์เส้นใต้บรรทัด โดยคุณจิตรกรบุษบามานำเสนอครับ ถ้าเศรษฐาถูกสอย ไพศาลพืชมงคลโพสต์เฟซบุ๊กตั้งแต่เช้าตรู่ของวันอาสาฬหบูชาว่า เพื่อไทยเดินแผนลึกชิงตั้งรัฐบาลซ้ำ ถ้าหากเศรษฐาถูกสอย ในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดีถอดถอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ว่าหลายฝ่ายจะมั่นใจว่า ท่านนายกเศรษฐาจะฝ่าอุปสรรคนี้ไปได้ แต่ขณะเดียวกันก็มีการเดินแผนลึกเตรียมชิงตัดหน้าตั้งรัฐบาลรอบที่สอง ถ้าหากว่า ท่านนายกเศรษฐาถูกสอย ซึ่งเป็นการกันท่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคก้าวไกลไปในตัว บิ๊กโทนี่ประกาศให้พรรคชาติพัฒนาของสุวัจน์ ลิปตพัลลภมารวมกัน ในลักษณะกลับบ้านเก่า มีการเดินเกมเพื่อผนึกพรรคพลังประชารัฐโดยการลุงป้อมให้กลับไปนอนบ้าน กระชับความสัมพันธ์กับพรรคประชาธิปัตย์จนเป็นเหตุให้อดีตสสเก่าหลายสมัยลาออกไปอีกหนึ่งคนแล้ว แม้พรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้รับการประสานงานเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลต่อไป ในเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าหากนายกเศรษฐาถูกสอยตกเก้าอี้ โดยมารยาททางการเมืองก็จะเป็นคิวของพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาล ในฐานะมีเสียงมากเป็นลำดับที่สามซึ่งจะกระทบต่อการทำงานทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย และเป็นสภาพที่พรรคเพื่อไทยยอมไม่ได้ จึงเป็นที่มาของการเดินผนึกกำลังพรรคร่วมรัฐบาล และผูกแข้งผูกขาพรรคภูมิใจไทยไว้ เพื่อพรรคเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีผลต่อทิศทางการเมืองไทยอย่างหนักหน่วงรุนแรงที่จะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เรามาลองใช้โพสต์นี้ของคุณไพศาลเป็นแนวในการวิเคราะห์การเมืองไทยกันครับ เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดที่ไม่มีเสน่ห์ ไม่มีความรู้ในการบริหารราชการแผ่นดิน และถูกกดหัวเอาไว้โดยนักโทษชายทักษิณชินวัตรจนไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี แม้แต่คนในพรรคเพื่อไทยยังแสดงออกเช่นนั้น คุณคิดว่าประชาชนภายนอกคนไหนที่จะฝากชีวิตให้ใจและให้เกียรตินายกเศรษฐากันล่ะครับ ทักษิณเป็นคนหลงตัวเอง มองคนอื่นในพรรคเพื่อไทย หรือแม้แต่คนที่ตนไปเชิญมา เป็นแค่ขี้ข้าบริวาร เป็นแค่เครื่องมือทางการเมือง หรืออย่างดีก็เป็นแค่พนักงานบริษัท ที่จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมสั่งการ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ของเขา ทักษิณติดหลงในระบบเครือญาติ เพราะเคยทดลองใช้คนนอกครอบครัวอย่างนายสมัครสุนทรเวชมาแล้วพบว่า ไม่อาจควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังจึงเปลี่ยนมาใช้น้องเขย คือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ซึ่งก็ขาดภาวะผู้นำอยู่แล้ว คนในพรรคจึงให้ความสำคัญกับเมียสมชายและพี่เมียสมชายมากกว่า ซึ่งอาการดังกล่าวก็มาปรากฏอีกครั้งกับเศรษฐาทวีสิน บวกกับนายเศรษฐาเองก็ไม่ได้แสดงความมุ่งมั่น ความรู้ ความเข้าใจในการเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นได้แค่พ่อค้าที่บุคลิกภาพแย่ แต่งกายแย่ ทัศนคติแย่ ปฏิบัติต่อข้าราชการแย่ และอีกหลายๆแย่ จนปรากฏแก่คนทั่วไป เขาไม่มีนโยบายใดเป็นของตัวเองที่อยากจะพิสูจน์ มุ่งมั่น ผลักดัน และทำให้สำเร็จ นอกจากนโยบายให้ต่างชาติเช่าอสังหาริมทรัพย์ เก้าสิบเก้า ปี ที่ถูกตั้งคำถามว่า ยังเอานิสัยพ่อค้าอสังหาริมทรัพย์ติดตัวมาทำต่อหรือ คนทั้งประเทศจึงเห็นเศรษฐาทำแต่อีเวนต์ไปโน่นมานี่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนกลายเป็นผู้นำประเทศที่เดินทางมากที่สุดในโลกไปแล้ว จนกระทั่งคนกันเองของพรรคเพื่อไทย อย่างนายวรชัยเหมะ ยังพูดออกมาว่า นายกเอาแต่ลงพื้นที่แต่ไม่มีผลงาน พลโทภราดรพัฒนถาบุตร อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช ให้สัมภาษณ์กับ พี พี ที วี ว่า เอกภาพแทบไม่เหลือในพรรคเพื่อไทย ที่คุณวรชัยพูด สังคมก็บอกว่าตรงกับความเป็นจริง คุณวรชัย character แบบนี้อยู่แล้ว เขาเป็นอดีตสส ทำงานในพื้นที่ทั้งสมุทรปราการ ปทุมธานี นนทบุรี ชีวิตเขาสัมผัสประชาชนและมวลชนอย่างแท้จริง ถ้าตื่นเช้ามาเจอประชาชนบ่นด่าพรรคเพื่อไทย ก็ต้องคิด ทำไมเราโดนด่าทุกวัน อดีตเลขาสมช.เสริมว่า ยิ่งเมื่อคนในสังคมเชื่อตามที่นายวรชัยเหน็บแนมว่า ลงพื้นที่สั่งการเป็นล้าน แต่ไม่เกิดผลลัพธ์ ยิ่งสะท้อนถึงความไม่มีเอกภาพในพรรค การบริหารจัดการภายในพรรคสอบตก ทั้งที่ความเป็นมายิ่งใหญ่ ตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยจนมาเพื่อไทย เรื่องการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอด ตอนนี้มันมีช่องว่างระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายพื้นที่และฝ่ายมวลชน คุณวรชัยเป็นฝ่ายพื้นที่และมวลชน แปลว่ามีระยะห่างกับฝ่ายบริหาร เรื่องนี้มีปัญหาแน่นอน คนถามว่าทำไมไม่พูดกันข้างในพรรค แปลว่าคุณวรชัยไม่มีวุฒิภาวะเหรอ เขารู้ แต่พูดข้างนอกก็เป็นคำตอบแล้วว่าไม่รู้เสียงจะไปถึงข้างในยังไง ก็ปล่อยกลางอากาศเลย พลโทภราดรกล่าว และบอกอีกว่า ตอนนี้ประชาชนและฝ่ายอื่นเริ่มมองแล้วว่า สิ่งที่นายกสั่ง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 ไม่ต้องนายกไปก็ได้ ถ้าเทียบเป็นทหารนายกองสั่งก็ได้ แต่นี่แม่ทัพดันลงมาสั่งเอง จนเกิดการกระทบความน่าเชื่อถือ เพราะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ข้าราชการประจำ ไม่มีใครขับเคลื่อนตามนายกสั่งเลย ที่คุณวรชัยพูดกับนายกพูด สังคมเชื่อใครมากกว่ากัน นายกทำอะไรบ้าง เงินดิจิตอลที่ใกล้จะเสร็จก็ยังไม่มีใครเชื่อ คนไม่สนใจสะท้อนว่าไม่มีเอกภาพ ผลการศึกษาความคิดเห็นของประชาชนโดยนิด้าโพลล่าสุดระบุว่า คะแนนความนิยมทางการเมืองรายไตรมาสขณะนี้ นายกเศรษฐาอยู่ในอันดับที่สามด้วยคะแนน สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาจากไตรมาสแรกและไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ พูดง่ายๆคือ คะแนนความนิยมของนายกกำลังลดลงเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม เดือน ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากลัวมาก สภาพแบบนี้ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่สอยหลังทักษิณพ้นโทษ ยี่สิบสอง สิงหาคม ทักษิณก็ต้องกดดันหรือสอยเศรษฐาลงมาเองเป็นแน่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิชาเป้าอารี ผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลบอกว่า คะแนนความนิยมของผู้อยู่ในตำแหน่งนายกดิ่งลงเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าเป็นรัฐบาลจะโดนหนัก ส่วนฝ่ายค้านซึ่งไม่ได้ทำหน้าที่บริหารย่อมไม่โดน แต่ปกติจะดิ่งกันเบาๆช้าๆ ไม่ต้องรีบดิ่งแบบนี้ นายกเศรษฐาช่วงหาเสียง คะแนนนิยมประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คะแนนยังน้อยกว่าคุณแพทองธารชินวัตร พอเป็นนายกคะแนนความนิยมขึ้นมาเหมือนมีออร่า แต่พอเป็นนายกมาสักพักมันก็เริ่มปักหัวลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงเป็นสเต็ป ส่วนพรรคเพื่อไทยคะแนนความนิยมลดลงจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กอดคอกันลงไป หลังเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยมีคะแนนความนิยมสูงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจัดตั้งรัฐบาลเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคะแนนความโกรธที่พรรคเพื่อไทยข้ามขั้ว จากนั้นในเดือนมีนาคม หกเจ็ด คะแนนเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องข้ามขั้วแล้ว แต่คราวนี้เป็นเรื่องนโยบายที่รับปากไว้ แต่ยังไม่ทำหรือมาช้า และเมื่อเดือนมิถุนายนเหลือ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หายไป เพราะนโยบายยังไม่เห็นเป็นรูปร่าง นโยบายทั้งหลายที่พรรคเพื่อไทยเคยพูดทุกคนรออยู่ ตอนนี้เข้าเดือนกรกฎาคมแล้ว ยังไม่เห็นอะไรเลย อีกไม่กี่วันนายกเศรษฐากับรัฐบาลจะอยู่ครบหนึ่งปีแล้ว คะแนนเลยมาเรื่อยๆ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิชาบอกและเสริมอีกว่า คะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยตอนนี้ต่ำกว่าฐานที่เพื่อไทยเคยเป็น โดยบอกว่า ตนเก็บคะแนนนิยมเพื่อไทยตั้งแต่หลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาโดยตลอด พรรคเพื่อไทยจะอยู่ในกรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ต่ำกว่านั้นแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิชาบอกกล่าวอีกว่า รัฐบาลเพื่อไทยตอนนี้มีแต่ออกนโยบาย เช่นหวยเกษียณ ทั้งที่นโยบายที่ให้ไว้ตั้งแต่หาเสียงยังไม่ปรากฏเป็นรูปธรรม กลายเป็นว่าเพื่อไทยมีแต่ออกนโยบายใหม่ ไม่อยากใช้คำว่ารายเดือนรายไตรมาส แต่สิ่งที่รอยังรอการปฏิบัติอยู่ยังไม่ทำ ผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลบอกว่า ต่อให้นำคะแนนความนิยมนายกเศรษฐา สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มาบวกกับคะแนนของนางสาวแพทองธาร สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังได้เพียงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่คะแนนของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะมองว่าฝ่ายค้านไม่ทำงาน ไม่มีอะไรผิดคิดแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้ายังอยากเป็นรัฐบาลอีก พรรคเพื่อไทยต้องทำคะแนนขึ้นมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิชากล่าว ในขณะที่นายเศรษฐาทำคะแนนไม่ได้ พรรคเพื่อไทยในภาพรวมเมื่อมองจากรัฐมนตรีคนอื่นๆ ก็ไม่มีผลงานเช่นกัน ยังไม่รวมความเสื่อมอันเกิดจากนักโทษชายทักษิณออกโรงมาจุ้นจ้านวุ่นวาย ในขณะที่ตัวเองควรอยู่ในคุกรับโทษเคารพในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงอภัยลดโทษให้จากจำคุกแปดปีเหลือจำคุกหนึ่งปี แต่ไม่เคยยอมติดคุกเลย มาให้สัมภาษณ์เข้ามาที่พรรคทำตัวเป็นนายใหญ่เป็นเทพเจ้า คนที่เขารู้คิดเขาก็กระอักกระอ่วนใจรังเกียจรับไม่ได้ เพื่อไทยจึงมีภาพการถูกบงการจากนักโทษคดีทุจริต รัฐมนตรีและนายกอยู่ในสภาพลูกจ้างขี้ข้าต้องนบนอบต่อนักโทษลูกสาวซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคคือนางสาวแพทองธารก็เป็นได้แค่ลูกแง่คุณหนูอาศัยบารมีพ่อกดหัวคนอื่นอีกชั้นหนึ่ง นโยบายก็ไม่เคยทำได้สำเร็จสักนโยบาย คำถามคือจะเอาคะแนนจากไหนและจะเอาเศรษฐาไว้ทำไม จังหวะที่นายเศรษฐาอาจถูกสอยลงจากเก้าอี้นายกด้วยคดีแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีนี่เอง ที่อาจเป็นโอกาสสลัดทิ้งเศรษฐาแล้วหาทางไปใหม่ของผู้เป็นใหญ่ของพรรค และความที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลมานาน รัฐมนตรีหลายคนก็เข้าคุกไปเพราะคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ใช้อำนาจหาประโยชน์หรือละเลยจนประเทศชาติเสียหาย พวกที่เหลือจึงอยู่แบบรักษาตัวรอดเป็นยอดดีกับพวกรัฐมนตรีปรสิตที่จะเปลี่ยนรัฐบาลกี่รอบก็เป็นรัฐมนตรีอยู่อย่างนั้น แค่เวียนกระทรวงไปไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มีดีอะไรหรือว่าเงินดี ทีนี้ถ้าเศรษฐาตกเก้าอี้แน่นอนว่าคณะรัฐมนตรีทุกคนก็พ้นไปโดยอัตโนมัติต้องตั้งรัฐบาลใหม่ คราวนี้ใครจะขึ้นมาเป็นนายก การก็เข้ามาที่การวิเคราะห์ของนายไพศาลพืชมงคลกันละ ผมไม่เชื่อว่าทักษิณจะปล่อยให้โอกาสในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหลุดมือไป โดยเฉพาะไปเป็นของพรรคภูมิใจไทย ในขณะที่พรรคก้าวไกลก็กำลังสุ่มเสี่ยงต่อการถูกยุบพรรค ซึ่งหากถูกยุบก็ไม่รู้ว่าสสทั้งหมดจะย้ายตามกันไปอยู่พรรคใหม่ครบถ้วนทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ คงมีการช้อปปิ้งสสกันอย่างมโหฬาร เพื่อดึงมาเติมในพรรคของตน และคนอย่างทักษิณซึ่งผ่านประสบการณ์การดึงตัวการควบรวมพรรคมานักต่อนักแล้ว มีหรือที่จะไม่สนใจจังหวะนั้น พรรคการเมืองที่มีมือสสมากเป็นสามลำดับแรกก็จะวนเวียนอยู่ในพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลที่มีพรรคชื่อใหม่ตั้งรออยู่และพรรคภูมิใจไทย พรรคก้าวไกลไม่ว่าจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบก็ไม่สามารถรวบรวมเสียงได้มากพอที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลแทนพรรคเพื่อไทย เช่นเดียวกับพรรคภูมิใจไทย ดังนั้นอย่างไรเสียเก้าอี้นายกก็จะยังตกเป็นของพรรคเพื่อไทยซึ่งเหลือแคนดิเดตสองคนคือนางสาวแพทองธารชินวัตรกับนายชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งหากต้องเลือกทักษิณคงเลือกให้ลูกสาวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่าเลือกนายชัยเกษมอยู่แล้ว อุ๊งอิ๊งจะดีกว่าเศรษฐาไหม ในแง่ความเป็นอิสระจากทักษิณคงจะไม่ แต่ในแง่ความเป็นผู้นำคนในพรรคเพื่อไทยยืนเอามือกุมไข่ค้อมหัวลงให้คุณหนูอุ๊งอิ๊งมานานแล้วผิดจากการปฏิบัติต่อนายเศรษฐาที่คนในพรรคไม่เคยเห็นหัวเพราะรู้ว่าไม่ใช่ตัวจริง สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อถึงจุดนั้นพรรคเพื่อไทยจะฟื้นฟูคะแนนนิยมของตัวเองจากอะไร จากอุ๊งอิ๊งที่คนมองว่าเป็นแค่ทายาทอสูร จากนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท จากที่ทักษิณพ้นโทษแล้วมานั่งตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคอย่างนั้นหรือ ทักษิณเป็นนักบริหารที่หลงตัวเอง ไม่เคยสร้างนักบริหารมืออาชีพไว้ทดแทน มีแต่บ่าวรองตีนที่เอาไว้ติดคุกแทน พรรคเพื่อไทยจึงไม่มีดาวดวงใหม่หรือหมู่ดาวให้เป็นที่คาดหวังของคน จนบัดนี้พรรคเพื่อไทยจึงยังต้องอาศัยคะแนนนิยมและบารมีของทักษิณหากินอยู่ ซึ่งคำถามก็คือคะแนนดังกล่าวจะมากพอให้รักษาความมั่นคงของการเป็นรัฐบาลในสมัยนี้ และชนะการเลือกตั้งในสมัยหน้าเพียงใด และทุกอย่างจะถึงการวิบัติบรรลัย ถ้าทักษิณย่ามใจผลักดันให้พรรคเพื่อไทยขับเคลื่อนพรบนิรโทษกรรม ที่รวมเอาคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปด้วย อันเป็นประโยชน์โดยตรงของทักษิณ ซึ่งก็เป็นไปได้สูงมาก เพราะคนอย่างทักษิณเคยเลือกบ้านเมือง เลือกนิติรัฐนิติธรรมมากอดประโยชน์ของตัวเองอย่างนั้นหรือ ถึงที่สุดคำตอบของบ้านเมืองก็จะปรากฏโดยเฉพาะปรากฏแก่คนที่เอาทักษิณกลับเข้ามา ซึ่งน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าถึงจุดนั้นศรัทธาของผู้คนและประเทศไทยจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือปรักหักพังลงไปแล้ว Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ